ชีวิตของคุณเคยเจออะไรแบบนี้หรือเปล่า
เธอเล่นแบบนี้ไปเล่นคนเดียวอ่ะ
ผมไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมไม่เคยมีใครเห็นถึงความเก่ง และความสามารถของผม แม้แต่ผมเล่นดนตรีก็ไม่เคยได้รับความสนใจจากเพื่อนหรือคนรอบข้าง ในวันที่โอกาสมาถึง ให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง
อาจารย์อยากจะให้เธอร่วมวงกับเพื่อนๆ ฟอร์มทีมกันไปแข่งขัน เธอจะเห็นด้วยไหม
แต่
เอาทุกคนคงแกะเพลงกันมาแล้วนะ เดี๋ยวมาซ้อมกันเลยดีกว่า เธอเล่นแบบนี้ไปเล่นคนเดียวอ่ะ
ฝีมืออย่างผมอะเล่นเพลงพื้นๆอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เออ งั้นก็เล่นไปคนเดียว
ในสิ่งที่ผมเป็นตอนนั้น ผมชอบอวดฝีมือ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นๆ
เธอรู้ไหมว่าการเป็นนักดนตรีที่ดีเป็นยังไง อาจารย์จะบอกเธอให้นะ ถ้าตอนนี้เธอกลับไปเล่นที่บ้าน เล่นในห้องส่วนตัวของเธอ เธอเป็นคนเล่นดนตรีที่เก่งมาก แต่ณเวลานี้เธอต้องมาเล่นให้เพื่อนๆฟัง อาจารย์บอกเธอได้เลยว่าเธอแย่มาก
แต่พอได้มองย้อนกลับไป กลับมองเห็นสิ่งที่แตกต่าง การที่คนเรามีฝีมือเก่งมากแค่ไหน ก็ไม่ช่วยให้ดนตรีเป็นดนตรีที่คนอื่นอยากฟัง การเล่นดนตรี เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเพื่อตัวเอง หรือเล่นเพื่อความสุขของคนรอบข้าง